นี่เป็นวิดีโอสำหรับตัวนะ ก็เป็นเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวที่มีคือตัว
น้องเหรอ ทุกคน เบียร์
เราไม่ต้องดีก็ไล่ใจ
เรา จะได้ คนนะไประยองก็ถ้ารู้ถึงกันไปเรือมีเหมือนถ้าพี่มาบ้านก็ไม่เอาหารสวย มันก็มีลูกหนักนะ คนฮักนะแล้วคนก็ใจคิดถึงตัวไปปุ้น ถ้ามีปัญหาอย่างก็โทรมาปรึกษาเพิ่นได้นะ ถ้าติดก็ห้ามลืมมาแอ่วกัน มาม่วนแต่แหมเตื้อ
เบียร์ ไปพลอ ต้องนะให้เพื่อนดีนะนะ แล้วก็ถ้าว่างก็ไม่หากันได้นะ เบียร์ ห้ามพูดนะ แต่ไม่ถึงไประยองปิ๊กมาห้ามลืมนะ ห้ามลืมนะหาจีนนท์
เบียร์